สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน น้องสุบอนจ้ะพี่น้องจ๋า มากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับแพรวาค่ะพี่น้องค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ลูกชิ้นโกเด้งค่ะ ผักกินกับมันก็มีอันผักสลัดค่ะ แล้วก็มีถั่วเนาะค่ะเนาะ มีถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็มีต้นหอมค่ะ แล้วก็มีอันพริก กะปิค่ะพี่น้องค่ะ กะปิเคยนะคะ มาค่ะ มากินนำแพรวาค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ห่างจวดเลยค่ะ นะ แพรวาขอใส่ส้อมดีกว่าค่ะ ตะเกียบนี่มันบ่ถนัดค่ะ มันไหลดืดๆๆเลย ขอใส่แต่ไอ้ส้อมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ง่ายกว่ากัน <coughs> เผ็ดตายเอาบ่เอาเรื่องค่ะ ปวดพ่อเอ้ย เผ็ดคักเผ็ดเนี่ย ยังครึ่งเลยพริกเผา กินเผ็ดๆให้มันส่วงพี่น้องค่ะ มันหนาว อากาศเย็นนะพี่น้อง เขามือจะไม่ลำพาง เส้นกลางนะพี่น้อง มันเส้นเล็กเด้อ เส้นกลางค่ะ สดร้อนๆค่ะ ใส่ลูกชิ้นโกเด้งค่ะ สดน้ำก่อน แซ่บคักพี่น้องเด้อ คุยก่อน คุยกะปิก่อนค่ะ พักคุยกะปิอ่ะ มันพริกบ่ต้องค่ะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเผ็ดแล้ว ปรุงเผ็ดแล้ว ให้จนแดงจึ่งขึ่งค่ะ ก๋วยเตี๋ยวชามเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวชามนี่ 30,000 กีบค่ะ เป็นเงินไทย 60 บาทค่ะ 30,000 กีบค่ะ 60 บาทค่ะ 60 บาท 30,000 กีบค่ะ กินเฟอค่ะเฟอเป็ดค่ะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย หอมตุ้ยกะปิ แซ่บนะฮะ เป็นน้ำก็ค่ะ เฟอเป็ดค่ะพี่น้องค่ะ เฟอเป็ด เฟอลาวก๋วยเตี๋ยวไทยค่ะ สิบอกให้ฟังพี่น้องค่ะ มื้อนี้ไปเฮ็ด ไอ้ บัญชีค่ะเปิดบัญชีค่ะ เปิดบัญชีไทยพาณิชย์ค่ะ มันบ่ออกชื่อใดหรอกเนาะค่ะเนาะ เพราะเขาเป็นลูกค้าเพิ่น ใช้เอกสารหลายอย่างอยู่ นอกจากว่าต่างด้าวเนาะ มีทะเบียนสมรสนะคะถึงจะเปิดได้ค่ะ มีบ้านเลขที่ด้วยค่ะไม่ได้เปิดได้ง่ายๆนะคะ ฝากถึงคนที่ไปจดทะเบียนแบบ มีหมายเลขบัญชีของเจ้าของบ่แม่นเลยค่ะ นอกจากว่าเป็นแรงงานค่ะแรงงานจึงเปิดได้ค่ะ อันนี้ของแพรวา จดไว้เพราะหยังเพราะว่ามีทะเบียนสมรส ต้องใส่ ทะเบียนสมรสบ้านเลขที่ บัตรประจำตัวประชาชนค่ะ พาสปอร์ตค่ะสำคัญเลย อันนี้อันเดียวนะ สาขาเดียว ธนาคารเดียวรู้แล้ว แพรวาเคยไปเปิดด้วยเนาะธนาคารหนึ่ง เมื่อปีที่แล้ว ไม่ได้เขาไม่ให้เปิดค่ะ ของธนาคารหนึ่งค่ะ เปิดไม่ได้ค่ะ เขาไม่ให้เปิดค่ะ เขากลัวต่างด้าวฟอกเงินค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ถามให้เปิดเลยนะ เขาถามนะคะเขาถามทุกอย่างค่ะ เจ้าหน้าที่ถามทุกอย่างเลยค่ะ เปิดไปทำไม ถามทุกอย่างเลยนะ แพรวาก็เลยตอบว่า เปิดไว้ฝากเงินเวลา มีก็จะมาฝากไว้ไม่อยากถือไว้กับตัวอย่างนี้นะคะ บอกกับเขา แล้วไม่ได้เปิดง่ายๆนะเขาถามอีกค่ะ ถามส่วนตัวด้วยค่ะถามเรื่องส่วนตัวคือจบอะไรมาค่ะ แพรวาก็เลยบอกว่าจบม.3 ค่ะมีวุฒิม.3 ค่ะ อันแค่บอกถ้าเกี่ยวถามเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวค่ะอันนี้ เขา ก่อนจะถามเขาขอโทษเราด้วยนะคะว่า โทษนะคะพี่ ถามเกี่ยวกับส่วนตัวได้ไหมสอบ ก็เลยว่าได้ค่ะ ก็เลยบอกว่าอ่านออกเขียนเป็นไหมอ่านออกเขียนเป็นค่ะ มาอยู่ประเทศไทยกี่ปีแล้วค่ะ26 ปีปีนี้ค่ะ อุ้ยสุดยอดค่ะมันเนี่ย มาอยู่ที่นี่ทำอะไรคะเป็นแม่บ้านค่ะเป็นแม่บ้าน สมรสอะค่ะ บอกครับ เจ้าหน้าที่ไป ไม่ได้เปิดได้ง่ายๆนะคะ นอกจากแรงงานนะคะ ถึงจะเปิดได้ แพรวาเป็นคนลาวถ้ามีสามีไทยถ้าจดทะเบียนสมรสเปิดได้ค่ะ แล้วแพรวาจะมาบอกอีกทีว่าใช้เอกสารอะไรบ้างเนาะค่ะเนาะทั้งกินทั้งบอกมันเสียมารยาทค่ะ อาจจะมาบอกในคลิปนะคะแล้วก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ถือพาสปอร์ต2เล่มค่ะแล้วแพรวาจะมาเล่าให้ฟังค่ะ แพรวานี่ก็ถือเหมือนกันค่ะถือพาสปอร์ต2เล่มเหมือนกันค่ะตอนนี้นะคะ เพราะอะไรถึงได้ถือพาสปอร์ต2เล่มค่ะ จะเล่าให้ฟังถึงมีพาสปอร์ต2เล่มค่ะ กรณีถือพาสปอร์ต2เล่มค่ะ ทุกคนอาจจะถามเนาะค่ะเนาะ ว่าแพรวาได้จดทะเบียนหรือยัง แพรวาเคยบอกหลายเทื่อแล้วค่ะเด้อว่าเคยจดแล้วค่ะ เลยแพรวาจะมาบอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ของเราประวัติศาสตร์เจ้าของให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง การที่ว่ามีสมุดมีบัตร ATM มันแม่นอยู่ค่ะ อ้างไผก็อ้างได้เบิด บ่ของเจ้าของค่ะ แต่ว่าสามีเด้อค่ะเป็นคนเปิดค่ะ แต่ของแพรวาเนี่ย อันนี้ไปเปิดมาเองนะคะ อันแพรวาจะมานั่งบอกคลิปให้ฟังค่ะ จ้ะพี่น้องจ๋า คลิปยาวเลยค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ แพรวาจะกินให้หมดเลยค่ะ นะคะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะคะ